ไปต่อกันที่จังหวัดเลยนะครับ จังหวัดเลยนะครับจัดพิธีรับพระราชทานพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ที่ศาลาประชาคมองค์การบริหารส่วนจังหวัดเลยนายชัยพจน์จรุนพงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดเลยเป็นประธานในพิธี รับพระราชทานพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ซึ่งกระทรวงมหาดไทยนะครับโดยกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น ได้ตระหนักถึงความสำคัญของสถาบันหลักของชาติ อันประกอบด้วยชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะครับซึ่งเป็นสถาบันที่อยู่คู่กับสังคมไทยมาช้านาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งสถาบันพระมหากษัตริย์ ซึ่งเป็นเสาหลักในการสร้างชาติให้เป็นปึกแผ่น เป็นศูนย์รวมจิตใจของปวงชนชาวไทย เป็นบ่อเกิดของความรักความสามัคคีนำพาประเทศชาติให้ผ่านพ้นจากภัยคุกคามทุกรูปแบบ รวมทั้งมีบทบาทสำคัญในการพัฒนาชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนในทั่วทุกภูมิภาคนะครับ ส่งผลให้มีการยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในทุกมิติ และเป็นรากฐานให้ประเทศชาติที่มีความมั่นคง สืบเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน โดยมีนายอำเภอส่วนราชการในสังกัดกระทรวงมหาดไทย และผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่งในจังหวัดเลย เข้าร่วมพิธีนะครับ โครงการจัดพิมพ์พระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ฉายกับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เพื่อมอบให้กับสถานศึกษาในสังกัด องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เพื่อเป็นการปลูกฝังค่านิยมอันดีให้กับเด็กนักเรียนและเยาวชน เห็นถึงความสำคัญของสถาบันพระมหากษัตริย์ และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้